จะฉุดรั้งเอาไว้เธอไม่ไปจากเรา ว้า
<laughs> พอพอพอ โอ้ยมันต้องร้องแล้วคืนเนี้ย
เสียงหาย
<laughs> สมควรอยู่ เอาเพลงที่มันร้องง่ายๆดีกว่ามั้ง เฮ้ยอยากร้องเพลงนี้
เธอทำทุกๆอย่าง
เพลงนี้ มันขึ้นยังไงนะ
อ๋อ
เอ๊ะ อืม อันนี้มัน
เขาว่าไงอ่ะ
อืม อืมอืม อารมณ์ที่อ่อนไหว อยากให้คิดสักนิด ว่าจะมีใครมาเข้าใจ ใครเขาจะให้อภัยถ้าเกินเลยไปกว่านี้ ถ้าเรายังเผลอ ปล่อยใจเคลิ้มไปอีกทีโอ้อะไรเนี่ย <laughs> คอร์ดอะไร
ว่าพรุ่งนี้ จะเป็นยังไง
ชั่ววูบหนึ่งในคืนเหงาอาจจะทำให้เราต้องเสียใจ คนของฉันต้องร้องไห้ คนของเธอต้องปวดร้าวฉันกลัว แค่วูบเดียวในคืนเหงา จะทำให้ใจต้องเหน็บหนาวและทุกข์ทนไปอีกนาน
แล้วเหรอ
ไม่จบหรอก นะขี้เกียจร้องแล้ว อยากร้องต่อไหม
สิ่งที่ฉันเป็นเล่นได้ไหม
เล่นไม่เป็น C ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพลงพี่นกพรฉันนี่อะไรนะ เพลงอะไรอ่ะ
ไม่ได้เล่นเพลงอะไร <laughs> เล่นคอร์ดไปเลย
เพลงอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว
น้ำไหลไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่ามายัง
ไอมิวไปไหนอ่ะ
มิวหายไปไหนไม่รู้ เงียบไปเลยอ่ะ มิวกับแพงไปคุยกันสองคนข้างนอกก็ปะ
ไปดูมันไหม เหรอ
ไม่รู้ดิลองไปดูไหม เฮ้ยทำไมเตียงเป็นงั้นน่ะ มีอะไร อ๋อเขามาจัดให้ใหม่เหรอ
เอ๊ะ อ๋อพี่แพทเนี่ย ดอกไม้ พี่เก็บแล้วเหรอ
พี่เก็บการ์ดไปแล้ว
เพราะต้องลืมเก็บ ขอบคุณนะครับ
จริง
มันแปลกๆหน่อย
มีอาบน้ำไหมยังอ่ะ มันไม่มีน้ำใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ห้ามเข้าห้องแรกนะ
จ้า
ทำไมอ่ะ
เออ ไม่ต้องรู้หรอก
แพงเขา ชำแหละเอาไว้
เอามันกดไม่ลงเหรอ
ไม่มีน้ำอาบนะครับ
ซะงั้น
มันไม่ใช่สปาเก้นะพี่
ฮะ
อ้าวแล้วพวกผู้หญิงกันทำอะไรกันอยู่อ่ะ
พี่ครับห้องน้ำผู้ชายไม่มีน้ำอาบนะครับ
ห้องแรกคือห้องไหนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำพรุ่งนี้ก็ได้นะ สักพักหนึ่งอะตอนนี้ผู้หญิง
ไม่แพง
อย่าเลย
แล้วผู้หญิงก็ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
แทงมาทิ้งบอมไว้แล้วก็กดน้ำไม่ลง
ก็กำลังจะอาบน้ำ
อ๋อน้ำยังเพิ่งมา
เราอะทรมานทรมานมากตุ่มขึ้นเต็ม
น้ำมายัง
ยังไม่มา
เลยอะ ขาแบบ
ห้องผู้ชายยังไม่มา
ค่ะงั้นนั่งนี้เป็นเพื่อนมิวก่อนดีกว่า
อย่าเลยมีคนเตือนบอกว่ามันดูไม่ดีผู้ชายไปอาบน้ำห้องผู้หญิง
หมายถึงว่าตรงสระน้ำอะนะ
ไม่
ตรงไหน
ดูไม่ดี
ทั่วไปเวลาผู้ชายไปอาบน้ำห้องผู้หญิง มี
จริง
อะไรนะ
คนเตือนมา
เวลาอะไรนะ
เวลาพวกเราไปอาบน้ำห้องผู้หญิง
อ๋อ ไม่ก็ผู้หญิงก็ไม่ต้องอยู่ไง
ยกเว้นพี่ทีมงานเขาจะอันนั้นอ่ะบอกว่าโอเค รอไปกัน
อืมก็รอ ทางนี้สปาเก้ไปห้องผู้ชายซะงั้น พี่ต้นเลยบอกเข้าดิ
อ้าว
เอา ถ้าพี่บอกไม่ต้องเข้าเข้าอย่างเงี้ยเหรอ บ้าเปล่า พี่ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะเฮ้ยไม่ให้เข้าอย่างเงี้ยเหรอเร็วมากเลยว่ะ
คราวหลังก็พยายามไม่เข้าแล้วกัน
ไปท้องกับใครมาเออ
แล้วพี่ต้นไปท้องกับใครมา
ได้บรรยากาศดีเหมือนกันนะ
อืมตรงเนี้ยรู้สึก
โอ้โหยังชิลเขาบอก
แพงกับมิวมาบ่อยมาก
มิวนั่งตั้งแต่ไปอยู่พีต้า
อ๋อ
มิวนั่งตั้งแต่ตอนไปอยู่พีต้านั่นแหละ
อ๋อ
เออ
Children
แพงมานั่งที่นี่กับมิวบ่อยมากเลยอะ
เย็น
มันรู้สึกสบายไงไม่รู้
เพลงนั้นเปล่า More Than Words ใช่ป่ะ
หึ
This amazing
Say I love you ใช่ป่ะ
อะไรอ
Not the words I
Say เออใช่
want to hear from you.
from you
It's not that I want you.
นึกว่า when you say nothing at all
ฮะ
and you only news
You only knew how easy it would be to show me
me
how you feel.
you feel
ทำไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ถึง
more than words
เสียงสูงมาก
สูงมากสูงใช้ได้เลยเพลงนี้ เป็นยู
เนี่ย
อันเนี้ยของแท้
มันสปาเก้เหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ ทำไม
It's
It's
จำไม่ได้จำ คอร์ดได้แค่เนี้ย
amazing how you
เยี่ยม
speak right to my
ขอบใจนะ ขึ้นแล้วเพิ่งจะจำไม่ได้เนี่ย
ไม่ไม่ก็คือแบบมันมันจำได้แค่เนี้ย
ใช่ไหมรองเท้าคู่แรกเพลงยังใส่อยู่เลยพี่
ไม่เชื่อ
ไปไกลไป
<laughs>
ฮัลโหลเล
น้ำมายัง
<laughs>
น้ำมายัง
น้ำมันก็กำลังจะมากำลังจะไปก็เลย
สปาแก้เสร็จแล้วเหรอพี่
ของผู้ชายไม่มาเลย
สปาแก้เสร็จแล้วเหรอ
แต่ยังไม่ได้เช็คของห้องต้นนะ ห้องด้านฝั่งต้นน่ะ
มันก็มาไม่มา มันก็ไม่มาหมดไหม
มัน ใช่ไหมปกติอะ
เออ
มันไม่มาไม่มาเลย
เฮ้ยไปเอาที่มาร์กหน้า ห้องผู้ชายมีไหมที่มาร์กหน้า
มีครับ
หนูจะเข้าไปแล้วมันจะน่าเกลียดไหมอะ
นี่
เฮ้ยห้องผู้หญิงก็มีนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
ไม่ไม่หนูขี้เกียจเข้าไปข้างใน
ทำไมจะไปเอาที่มาร์กหน้าเหรอ
เอ้ย
ของตีพี่มีอยู่
โดดเลยแคทเอ้ยโดดเลยพี่แคท
เอาเลยเลยเก๊
ไม่เรียกแคทอย่างนี้ก็ได้โถแหมไม่
เป็นคนเก็บ
บ้าเอาอะไรมาก็ได้เนี่ยมาเอาเอาให้หน่อย
เห็นต้องซีเรียสเลย
มันเป็นของตีจริงๆที่เอามามา
ไม่อยากเข้าไปข้างใน ไปเอามาให้หน่อย
โอ้น้ำอุ่นแฮะ
มามาร์กในตอนนี้เรา
น้ำไม่ค่อยเย็น
เอ้าก็นี่กำลังนั่งชิวๆมันจะได้ค่าเวลา
มันไม่เกี่ยวเลยมันต้องมาร์กตอนหน้าสะอาด
แว่นเอ้ย
ก็นี่ไงเนี่ยเพิ่งเอาน้ำเสร็จ
แว่นใครอ่ะ
สะอาดแล้วเหรอ
เมื่อเช้ามิวว่าย
<laughs>
แล้ว
เกลียดพี่ต้นนะ
ห้องนี้กลายเป็นห้องเตะบอลไปแล้วเหรอเนี่ย
พี่นัทเกลียดเขาอะ
มิวเตะเกือบทุกวันนะ
ดูดิ
ทำไมไม่เดินไปหยิบเองอะ
ก็อยากไปหยิบอยู่หรอกแต่แบบน่าเกลียด
ถ้าไปเข้าไปสปาเก้ไม่น่าเกลียดเลยใช่ไหมเนี่ย
มันอาจจะไม่ใส่
เดินไปหยิบให้
โอ้จ้า สปาเกตแล้วดันชักโครกไม่ลง
แล้วแบบส่งกลิ่นเหม็นในในห้องน้ำพี่อีกนะ
ดีนะมันไม่ใช่สปาเก้อะ
พรุ่งนี้ว่ายน้ำเลยพี่ปองไม่ได้ว่ายนาน
เป็นแขกรับเชิญ
อืม
โอเค
ไม่ลงคนหนึ่งคนแล้ว
<laughs> เปล่ามิวอ่ะเพิ่งลงเมื่อเช้า
ลงไม่ได้หนึ่งคน
ทำไมอ่ะ
เหมือนกันสอง
ลงไม่ได้หนึ่งคน
แขกมาเยี่ยม
แต่ว่าไม่ต้อง
มีเพื่อนมา
รับน้องใหม่โดยการโยนพี่ตั้งแต่เช้านะ
ของใครอะ ของใครอะ
พี่
โอ้ย
ระวังไว้เดี๋ยวตก
ไม่ตกหรอก
เสี่ยวเหมือนกันแหละ
อืมถอดรองเท้ากลับมา
ตอนเล่นดิ
อ่ะ
อ่ะไปดิ
เพลงอะไรก็ได้
เล่นไม่เป็นไงมิวไม่รู้คอร์ดไม่รู้อะไรเลยเท่าไหร่ไงร้องก็ร้องไม่ได้ไม่มีเสียงร้อง
นี่ก็มั่วเหมือนกันนะวะ
โอ้
เอาเพลงเนี้ยเพลงดาวของพาราดอกอะค่ะ ค่ำคืนนี้มีดาว ได้เปล่า
เรื่องไง
ค่ำคืนนี้มีดาว เป็นล้านดวง อ้า
โอ๊ยทำไมมันไม่ได้อ่ะ
อ้า อ้า
ตลกดีเว้ย
โอ้ย อุ้ยเพลงนี้คุ้นๆมาก
เล่นเนี่ย แพงร้องเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปเป็นปะ
ได้
ตอนเล่นให้แพงร้องหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
เปล่าอยากฟัง
ต้องร้องด้วยกันไม่ได้อ่ะ
กูร้องไม่ได้ไง
เออได้
ไม่มีเสียงร้อง
ขึ้นไงอ่ะ
หืมเธออยู่ฉันตลอด
ความเป็นจริงฮะ
ใช่
มันขึ้นคีย์ไหนวะ
เอฟป่ะ
F ใช่
ความเป็นจริงวันนี้แม่ทำให้เรา
ไปต่อ
ไม่ได้อ่ะ
ดีป่ะ
มา F
มันมีแค่นี้ F C D B flat A ด้วยมั้ง ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เรา
ต้อง
ใช่เหรอเนี่ย
แต่ฉัน
ฉัน
ไม่ลืมภาพเธอ ได้เลย
แมว
ไม่ได้
เอาเพลงที่ต้นเล่นได้ดีกว่า
แมว
ส่วนใหญ่แล้วจำไม่ได้จริงอะ
ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
ขอเพลงหยุดได้ไหม
จำไม่ได้นะ
เล่นไปเมื่อกี้ C B minor C ใช่ป่ะ
พี่ที่เช็ดเครื่องสำอางอยู่ในห้องน้ำชายแล้ว
ร้องให้ฟังด้วย
ไม่ร้อง
เพลงร้องไม่เป็นแต่ชอบเพลงนี้
หมดแล้วร้องเพลงยืดมา
อะไรนะ
ที่เช็ดเครื่องสำอางอะ
ที่ฉันก็สนไม่ได้อยู่กับพี่
ไม่ใช่ยัง
ยัง
อยู่ในอ๋ออยู่ในถุงยาใครไม่รู้สักคน
อะไรอ่ะ
ใส่ถุงยามิวไปมั้ง
เอ้ยเหรอไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ที่เช็ดเครื่องสำอางอ๋อ
ที่เช็ดเครื่องสำอาง
อ๋อ เมื่อกี้พี่เนี่ยเขายื่นให้ใครบนรถอ่ะ
ก็มิวมาให้พี่นี่
ก็มีสองขวดไง
ขวดหนึ่งอยู่ที่แพง
แต่พี่ไม่ได้เก็บไว้นะ เหมือนพี่ยัดใส่ถุงยา ซึ่งน่าจะเป็นถุงยามิวอะตอนนั้นอะ ไม่แน่ใจ
ต้อยถามมีปาฏิหาริย์อยากให้มีปาฏิหาริย์อะไร <laughs> นึก
โอ้ยคำเป็นคำถามที่เอ้ยแต่ตอบได้ดีมากเลยนะ
ใช่
ที่แบบโหย นึกคำตอบได้แบบสุดยอดอ่ะ
ให้คนไทยรักกัน
แต่มันก็นานไม่ใช่หรอกว่าจะใช่ไหมนานปะ
ตอนตอนแรกคือมิวนึกถึงเพื่อนอย่างเดียวเลย ในสิบสองคนเลยให้เพื่อนกลับมาเลย
อืม
อันนี้ก็แบบอยากให้แบบเพื่อนกลับมาหมดยี่สิบคนเลย มันก็แบบ
จริงแล้วเขาน่าจะให้กลับมาหมดเลยนะ อืม
เพลงใช่ไหมว่าถ้ากลับมาหมดวันนี้เพลงไม่ได้นอนหรอก
มิวก็บอกงั้นตอบแบบพระเอกแล้วกันครับ
ใช่ไหม
แต่มันจะเป็นไปไม่ได้ไงเพราะไม่งั้นรายการที่ทำมาก็จะไม่มีความหมายเลยอ่ะใช่ไหม
อยากให้แบบเมืองไทยสงบสุข
ไม่มาอยู่แล้วพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าออก
เพื่อ
โห งั้นทำอะไร
ให้เขา เข้ามาทำไมอย่างเงี้ย
เออ
มาแสดงคอนเสิร์ตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งไง
โอ้โห
เขาต้องได้แสดงคอนเสิร์ตด้วยกันอยู่แล้ว
ก็
เชื่อดิ
วันนี้
จริงๆนะอันนี้พี่เชื่อเลยอ่ะ
แต่วันนี้เพลงมีความสุขนะที่ได้เจอเพื่อนที่ออกไป
โหได้กอดด้วย
หลาย
โห
ยอด
ๆได้กอดพี่ฝ้าย
กอดทุกคนเลย
พี่อิงนี่แบบกอดกันอย่าง
แพงไม่ได้กอดใครรู้ป่ะ
พี่ดี
รัดกันแบบ
แพงไม่ได้กอดคนเดียวเลย
งูสวัสด์